วิธีการทำนะครับหลังจากที่เราได้กระป๋องมาแล้ว ก็จะมาเจาะรู2ตำแหน่งตำแหน่งแรกก็คือด้านบนของฝาปิดให้มีขนาดที่สามารถที่จะใส่ท่อ PVC ลงไปได้ ซึ่งวันนี้เราจะใช้เป็นท่อ PVC 4 หุน แล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งจะเป็นตำแหน่งด้านล่างก็คือชิดกับก้นกระป๋องเลย เจาะให้มีขนาดที่สามารถที่จะใส่ท่อ PVC ลงไปได้ หลังจากที่เราเจาะแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการใส่เชื้อเพลิง เราจะนำท่อ PVC มารองไว้ก่อน ใส่มาจากด้านล่างให้ผ่านตรงกลางเข้ามา เพื่อที่จะให้เกิดช่องว่าง ตัวเชื้อเพลิงหรือตัวขี้เลื่อยจะไม่ได้ไปอัดรู รูนี้จะเป็นรูสำหรับที่จะให้ลมหรือให้อากาศผ่านเข้าออกได้ ความยาวของท่อเนี่ยควรที่จะมากกว่าเส้นผ่าศูนย์กลางของกระป๋อง จากนั้นเราก็จะนำท่ออีกตัวหนึ่งมาตั้งบริเวณตรงกลางนะครับ ตั้งบนท่อ PVC ตัวที่เราวางไว้แล้ว หลังจากนั้นเราก็ใส่ตัวขี้เลื่อยลงไป ถ้าเกิดไม่มีขี้เลื่อยเนี่ยเราสามารถที่จะประยุกต์ใช้กับแกลบดิบก็ได้ ในการใส่ขี้เลื่อยลงไปนะครับ เราควรที่จะกดให้แน่น หลังจากที่ใส่ขี้เลื่อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการตอกให้แน่น เพื่อที่จะให้มันใส่ได้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็แน่นที่สุด ซึ่งอายุในการจุดจะได้กี่ชั่วโมงก็ขึ้นอยู่กับการยัดขี้เลื่อยลงไป หลังจากที่เราใส่ขี้เลื่อยเต็มแล้วนะครับ แล้วก็อัดให้แน่นแล้วเนี่ยเราจะทำการปิดฝา ควรที่จะปิดให้สนิทนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะถอดเอาท่อ PVC ออก เราจะถอดออกทั้งสองท่อเลย ซึ่งเราจะมองเห็นว่าเขายังจะมีรูอยู่ ตัวนี้จะใช้เป็นรูอากาศ ซึ่งท่อด้านล่างก็เช่นเดียวกัน เราก็จะดึงออกหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลย